สวัสดีครับนักเรียนป .สาม โรงเรียนบ้านในผลนะครับเนาะวันนี้วันศุกร์นะครับ มาพบกับรายวิชาวิทยาการคำนวณอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้นะครับครูมีเกมให้นักเรียนมาเล่นนะครับเนาะมีเกมที่ชื่อว่าไอ้ลูกเกมบันไดงูเอ้คุณคุณกันหรือเปล่าเกมบันไดงูนะครับ เราเคยเรียนไปแล้วใช่ไหมลูกเกมบันไดงูเมื่อนานมาแล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับเนาะอ่ะเรามาอ่านโจทย์กันก่อนนะครับเนาะจากภาพนะครับบันไดงู ถ้าทอยลูกเต๋าดังต่อไปนี้จะไปหยุดที่ช่องใดตามลำดับนะครับเนาะอ่ะ อันนี้ครูมีภาพให้นะครับก็คือภาพเกมบันไดงูนั่นเองนะครับเนาะในภาพนี้จะมีจุดเริ่มต้นคือเลขหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมครับตรงลูกศรตรงนี้ใช่ไหมเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเนาะจากนั้นจุดสุดท้ายคือจุดตรงนี้นะครับเป็นเลขสามสิบสองก็จะเรียงไปใช่ไหมลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนถึงเลขสามสิบสองนั่นเองนะครับเนาะแล้วมันก็จะมีอะไรครับ อ่ามีบันไดใช่ไหมมีบันไดใช่ไหมลูก มีบันไดนะครับบันไดนี่หมายความว่าอย่างไรนะครับเมื่อเรานะครับทอยลูกเต๋านะครับไปตกที่หัวบันไดอย่างเช่นเราทอยได้เลขสี่นะครับเนาะตรงนี้เป็นเลขสี่นะเราทอยได้เลขสี่นะครับหมายความว่าเราต้องขึ้นไปนะครับเนาะเราต้องขึ้นไปนะครับไปหาเลขสิบหกนะครับแต่ สมมุติว่าถ้าทอยเราเดินมาตรงนี้นะครับเราเดินมาตืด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 แล้วเราหยุดที่สิบหกนะครับเราต้องเดินลงมาไหมลูก ไม่ต้องนะครับไม่ต้องเดินนะครับเนาะบันไดเนี้ยใช้เดินขึ้นเท่านั้นนะครับ บันไดตรงนี้ใช้เดินขึ้นเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับงูนะครับงูหมายความว่าอย่างไรลูกถ้าเราทอยลูกเต๋ามาตกตรงไหนครับ ตกตรงหัวงูหรือเปล่า จำได้ไหม ตกตรงหัวงูไหมไม่ใช่นะครับถ้าเราทอยลูกเต๋ามาตกตรงหางงูนะครับสมมุติว่าเราทอยลูกเต๋ามาหนึ่ง สอง สาม สิบเจ็ดแล้วก็สิบแปดเรามาตกตรงเลขสิบแปดตรงนี้นะครับหมายความว่าอย่างไรครับเราต้องเดินลงมา ที่หัว งูนะครับเนาะอย่าลืมนะถ้าเราตกที่หางงูเราต้องเดินลงมาหาหัวงูนะครับอย่างเช่นเราทอยได้เลขสิบแปดนะครับเราก็ต้องตกมาเลข ห้านั่นเองนะครับงูจะดึงเราลงมานะครับส่วนบันไดจะพาเราขึ้นไปหาเลขที่มากนะครับเนาะอยากตกงูหรือบันไดอ่าลองคิดดูนะครับอยากตกงูหรือบันไดเนาะอ่ะ วิธีการเล่นก็คือข้อหนึ่งนะครับเนาะ ถ้าทอยลูกเต๋าได้นะครับเท่าไหร่ลูกลูกแรกนับเท่าไหร่ครับลูกแรกนับเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกลูกแรกคือลูกเลขหกใช่ไหมครับได้หกแต้มใช่ไหมนักเรียนก็เดินไป หนึ่ง สองใช่ไหมครับสาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะครับเนาะเล่นไปทีละ ลำดับนะครับ อย่านับทีเดียวหมดนะ ไม่ถูกต้องนะครับหกครับต่อไปครั้งที่สองทอยได้ลูกเท่าไหร่ลูก หนึ่ง สอง สาม เท่าไหร่ครับสามนะครับเนาะนักเรียนก็นับต่อไปเลย หนึ่ง สอง แล้วก็สามเห็นไหมครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมเพราะว่าไม่ได้ตกตรงบันไดหรือไม่ได้ตกตรงหางงูนะครับเนาะโอเคนะครับเล่นจนไปเรื่อยๆจนถึง ลูกสุดท้ายนะครับแล้วดูซิว่ามันจะไปถึง ลำดับเอ้ยไปหยุดช่องที่หมายเลขใดนะครับนักเรียนก็เขียนหมายเลขนั้นลงไปด้วยสมมุติว่าทอยไปแล้วมาหยุดที่เลขเอ่อสมมุตินะเลขที่ยี่สิบสี่นะครับนักเรียนก็เขียนไปว่าจะไปหยุดที่ช่องหมายเลขอะไรลูกยี่สิบสี่นะครับอันนี้ครูสมมุตินะครับเนาะมีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ลูก สามข้อนะครับมีอยู่ทั้งหมดสามข้อนะ อ่ามีการทอย ลูกเต๋าทั้งหมดสามข้อนะครับอย่าลืมเขียนเลขตรงนี้ด้วยนะครับเนาะเขียนลำดับที่มันหยุดลงนะครับเนาะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ครูก็มีเกมบันไดงูให้เล่นสำหรับนักเรียนชั้นป .สาม นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ